ชัวร์นะ
เออ
เออ อืม
ถึงไหนแล้วนะ
ลืมเลยแฟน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 ๆ
ก็ พอจะรู้ว่า
แฟนๆเนาะ
โหวต
แฟนๆใช่ก็คอยโหวตอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นทุกปีเลยไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจริงๆแล้วก็แม้ว่าผลยังเป็นยังไงก็ดีใจกับทุกคนจริงๆค่ะ
แฟนๆค่ะ ใช่ เพราะว่าทุกคนที่แบบ
อืม
อยู่บนตรงนี้คือทุกคนเก่งมากแล้วก็มีความสามารถหมด่เลยค่ะแค่แค่ได้เป็นฟรีนเบ็คกี้ในชื่อเข้าชิงก็ดีใจมากๆแล้ว
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม จริงๆฟรีนเบ็คกี้เองกับบนเวทีนี้ก็สามครั้ง
ครับผม
เออ เป็นไงบ้างลูกเหมือนกลับมาบ้านไหม
<laughs>
เหมือนเดิมเลยอบอุ่นเหมือนเดิม
เอออบอุ่นมากค่ะอบอุ่นแบบ
อันนี้คืออะไรไปคานเหรอคะ
<laughs>
อยากจะไปคานกับเขาบ้าง
ปีนอย่าตลกมันเป็นคู่จิ้น
ไปค่ะ
อ๋อ ไปคาน
มันเป็นคู่จิ้นแห่งปีอะตลกลูก
คานฟรีน
เอ
<laughs>
อการฟรีน
ดีดีชุดสวย
อ่าเป็นไงเหมือนกลับบ้านไหม
เหมือนกับบ้านเหมือนกับบ้านค่ะพี่ๆน่ารักอย่างเงี้ยเป็นกันเองดีนะคะ
เหมือนค่ะ ใช่
ค่ะ
ทานค่ะดี กับเวทีนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง กับเวที ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด
อ่าคือจริงๆเห็นมาตั้งแต่เด็กพูดพูดคำนี้เลยว่าแบบเราไม่คิดว่าแบบเราจะได้มายืนอยู่บนนี้สามปีเลยอ่ะก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
อืม จริงค่ะแบบ
อืม
honored แล้วก็เป็นเกียรติสุดๆเลยค่ะที่แบบว่า
ใช่
ได้มาอยู่ในจุดนี้เลยค่ะ
อืมเราคิดว่าแบบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยแฟนๆของเราเนี่ย
อืม
รักตรงไหนของเราความน่ารักความอะไรของคู่เราที่แบบว่าเออแชร์ให้แฟนๆได้ดู
เราว่าความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละ
อืม
อืม they do จะแบบ support ทุกอย่างที่เราอยากทำอืมอะไรที่เราชอบเราอยากทำแฟนๆก็พร้อมจะ
อืม
support
อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากขอบคุณแฟนๆที่คอย cheer up เราหน่อย
ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่
ใช่ครับ
ที่รักในความเป็นฟรีนกับเบ็คกี้มาตลอดเลยก็อยากให้ enjoy มีความสุขไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะถ้าถ้าวันไหน
อืม
ไม่ได้โรยด้วยดอกไม้หรือว่าไม่มีความสุขก็ยังมีฟรีนเบ็คกี้อยู่ข้างๆนะคะ
ใช่ ค่ะ กอดกอดนะ วันนี้ happy ไหมคะ
ภูมิใจมากๆเราเก่งมากๆค่ะ
<laughs> Proud of you นะคะ
โอเคจ้า อินเสิร์ตนะ